คืนแห่งแสงสว่าง การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้เวลารุ่งอรุณ ในวันเพ็ญเดือน 6 ปีระกา ก่อนพุทธศักราช 45 ปี นางสุชาดาได้นำข้าวมัทุปยาตเพื่อไปบวงสรวงเทวดา ครั้นเห็นพระมหาบุรุษประทับที่โคนต้นอชปารานิโครทะ ด้วยอาการอันสงบ นางคิดว่าเป็นเทวดา จึงถวายข้าวมัทุปยาตแล้วพระองค์เสด็จไปสู่ท่าสุประดิษฐ์ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา ทรงวางถาดทองคำบรรจุข้าวมัทุปยาตแล้วลงสงสนานชำระล้างพระวรกาย แล้วทรงผ้ากาสาวพัสอันเป็นธงชัยของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ หลังจากเสวยแล้ว พระองค์ทรงจับถาดทองคำขึ้นมาอธิษฐานว่า ถ้าเราจักสามารถตรัสรู้ได้ในวันนี้ ก็ขอให้ถาดทองคำใบนี้จงลอยทวนกระแสน้ำไป แต่ถ้ามิได้เป็นดังนั้น ก็ขอให้ถาดทองคำใบนี้จงลอยไปตามกระแสน้ำเถิด แล้วทรงปล่อยถาดทองคำลงไปในแม่น้ำถาดทองคำลอยตัดกระแสน้ำไปจนถึงกลางแม่น้ำเนรัญชลา แล้วลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปไกลถึง 80 ศอก จึงจมลงตรงที่กระแสน้ำวน ในเวลาเย็น พระองค์เสด็จกลับมายังต้นโพที่ประทับ คนหาบหญ้าชื่อโสธิยะ ได้ถวายหญ้าปูราชที่ประทับณใต้ต้นโพ พระองค์ประทับหันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก แล้วทรงตั้งจิตอธิษฐานว่าแม้เลือดในกายของเราจะเหือดแห้งไป เหลือแต่หนัง เอ็น กระดูกก็ตาม ถ้ายังไม่บรรลุธรรมวิเศษแล้ว จะไม่ยอมหยุดความเพียรเป็นอันขาด เมื่อทรงตั้งจิตอธิษฐานเช่นนั้นแล้ว พระองค์ก็ทรงสำรวมจิตให้สงบแน่วแน่ มีสติตั้งมั่น มีพระวรกายอันสงบ มีพระหฤทัยแน่วแน่ เป็นสมาธิบริสุทธิ์ผุดผ่อง ปราศจากกิเลส ปราศจากความเศร้าหมอง อ่อนโยน ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ทรงน้อมพระทัยไปเพื่อบุพเพนิวาสานุสติญาณ ในปฐมยามแห่งราตรี ต่อจากนั้นทรงน้อมพระทัยไปเพื่อจุตูปปาตญาณ ในมัชฌิมยามแห่งราตรี ต่อจากนั้นทรงน้อมพระทัยไปเพื่ออาสวัคยญาณ เมื่อทรงรู้เห็นอย่างนี้ จิตพระองค์ก็ทรงหลุดพ้น หลุดพ้นแล้ว พระองค์ก็ทรงรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว ทรงรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรสำเร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป นั่นคือพระองค์ทรงบรรลุวิชาที่ 3 คืออาสวัคยญาณ ในปัจฉิมยามแห่งราตรีนั่นเอง ซึ่งก็คือการตรัสรู้พระสัพพยุตญาณ เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า จากการที่พระองค์ทรงบำเพ็ญพระบารมีมาอย่างยิ่งยวด พระองค์ทรงตรัสรู้ในวันเพ็ญเดือน 6 ปีระกา ขณะพระชนมายุได้ 35 พรรษา นับแต่วันที่เสด็จออกผนวดจนถึงวันตรัสรู้ธรรม รวมเป็นเวลา 6 ปี